สวัสดีค่ะไทยนิยมครามสวยนะคะแม่สวยสกลนครสวัสดีนะคะ เมื่อวานไปทำบุญทั้งวันเลยนะไปทำบุญทั้งวันเลยนะบุญป่า ไม่ได้ใส่ตุ้มหูมันหูมันหนักๆนะ มันหูเบาๆนะใส่ตุ้มหูให้หูหนักๆนิดนึงนะ ใส่ตุ้มหูเข้าไปแล้วท่านบอกว่ามันจะมีแต่ได้กับได้นะคะพอได้มาทำนะ คู่ละสี่สิบบาทนะคะแต่ไม่ค่อยมีแล้ว คนที่ทำไปอยู่ต่างประเทศแล้ว เดี๋ยวนี้คนที่ทำผ้าคามเป็นตายจากธุรกิจไปเยอะนะคะเนื่องจากตลาดมันเงียบ แล้วก็ชาวบ้านไม่มี อ่าเขาเรียกว่าต่อลมหายใจนะก็ยุบไปทีละเจ้าทีละเจ้าทีละเจ้านะ ค่อยๆยุบไปทีละเจ้าทีละเจ้านะคะ เมื่อวานก็สงสารชาวบ้านคนที่ยังอยู่ก็มีหวานใจก็ยังอยู่คุณแม่คุณแม่อ่อนลำพันธ์ก็ยังอยู่คุณแม่จันทาก็ยังอยู่คุณเปลวก็ยังอยู่นะ เมื่อวานก็มาขายถนนผ้าคามนะคะขณะมีงานวัดพระธาตุเชิงชุมนะ ก็ไม่ได้ขายค่ะบ้านคุณแม่ก็ไม่ได้เงินสักบาทเลยนะ แต่ไม่เป็นไรไปทำบุญมาบุญฝาก เอฟ ซี สายบุญนะคะเมื่อวานคุณแม่ไปบุญวัดป่าสุทธาวาสเนาะไปถวายเทียนนะ ก็บุญฝาก เอฟ ซี นะคะต่อไปวัด อ่า วัดป่าวิเศษ อุทยานนะวัดป่าวิพุทธ อุทยานวิเศษพุทธอุทยานนะเออเรียกยากๆนะอยู่บนภูเขานะ ยอดผ้าป่าได้อ่า ห้าหมื่นกว่าๆนะคะถือว่าได้เยอะแล้วนะสายงานคุณแม่ได้ไป สามพันเก้าร้อย บาทนะ สายสายงานคุณแม่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ หนึ่งพัน บาท นอกนั้นก็จะเป็นสายงานของแม่สวยในสกลนะคะรวมกัน ได้ สามพันเก้าร้อย บาทเอาบุญฝาก เอฟ ซี นะคะเราไปตามกำลังศรัทธานะคะเศรษฐกิจแบบนี้คุณแม่ก็โมทนาไปห้าร้อยผู้ใหญ่ใจดีโมทนาไป หนึ่งพัน แล้วก็มี พี่อุ๋ยโมทนาอีกห้าร้อยเป็น สองพัน แล้วเป็นเงินต้นไว้นอกนั้นก็คนละร้อยคนละยี่สิบห้าสิบแล้วแต่ศรัทธา ก็ได้ยอดเงินสายเรานะ สามพันเก้าร้อย นะคะฝาก เอฟ ซี สายบุญ รวมกันทั้งหมดได้ยอดเงิน ห้าหมื่น ห้าหมื่น แปดพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะไม่ใช่บอกเลขนะคะยอดผ้าป่า ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบ อ่าเมื่อวานนี้นะคะ อ่าได้ยอดผ้าป่านะ อ่าเมื่อวานนี้คุณแม่ก็ อ่าได้ลงไปช่วยชาวบ้านเอาผ้ามาผ้าเม็ดนะคะท่านใดที่อยากได้ผ้าเม็ดนะคะเนี่ย เหลืองอ่อนนะคะสวยงามมาก เหลืองอ่อนสวยงามมากๆเลยนะเม็ดละร้อยแปดสิบนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ เนี่ยต้นสีโอรสเนี่ยค่ะ เม็ดละร้อยห้าสิบ ทำไมราคาแตกต่างค่ะเพราะว่ามาแต่ละรอบราคาผ้าจะไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนเปาบุญจิ้นนะคะไม่ใช่ผงเปาบุญจิ้นนะคะ ผงเปาบุญจิ้นตอนไหนก็ห้าบาทสิบบาทนะคะ ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยนะก็สิบสองบาทห้าบาทเหมือนกันหมดเลยแต่ผ้าทอมือนี่บางทีชาวบ้านเดือดร้อนมาก็ขายถูกมาก บางทีราคาตลาดเหมือนผ้าสิ้นดักแด้ ผ้าสิ้นดักแด้ราคาตลาดอยู่ที่ผืนละหกร้อยเมื่อวานแม่ไปถาม ตลาดนัดบอกส่งเท่าไหร่ลูกส่งหกร้อยห้าสิบโอ้ย พระเจ้าจอร์จคุณแม่มาขายอยู่นี่แค่สามร้อยเก้าสิบแต่ถนนพระคามขายกันราคาส่งนะ หกร้อยห้าสิบคุณแม่ก็เลยเบรกไว้ก่อนนะไม่เอามานะ เนี่ยร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบ ตัวนี้ผ้าสีงาช้างป้องกิ่วนะคะสวยสวย สีงาช้างป้องกิ่วนะคะร้อยแปดสิบ เม็ดละร้อยแปดสิบนะตัวนี้สีไพลนะคะเครือยำสไลด์นะคะสีไพลเหลืองอ่อน คุณแม่หลังท่านก็ เอฟ ไปสี่เม็ดไปตัดชุดนะคะเม็ดละร้อยแปดสิบค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ สีเขาเรียกว่าสีส้ม สีส้มโอรสนะ สวยงามมากนะคะของจริงนะคะเม็ดละร้อยแปดสิบ ตัวนี้ยิ่งสวยสีชมพูนูดนูดไม่ใช่สีงาช้างนะคะ ชมพูสีนูดค่ะ ร้อยแปดสิบต่อหนึ่งเม็ดค่ะ ตัวนี้สีเหลืองทองค่ะข้างล่างเหลืองทองนะคะเหลืองทอง เหลืองทองร้อยแปดสิบ อันนี้สีเดียวกันกับข้างล่างกับข้างบนสีเดียวกันนะคะ เนี่ยก็จะเพี้ยนกันนิดหน่อย ร้อยห้าสิบ นอกนั้นร้อยแปดสิบหมดเลยนะคะ ท่าน เอฟ เอฟ ได้เลยนะคะ อันนี้คุณแม่ก็อยากมาแบ่งปันนะ อ่าตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าฝ้ายเขียนมือเส้นใหญ่นะ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบต่อหนึ่งเม็ดนะคะ สองร้อยห้าสิบต่อหนึ่งเม็ด อันนี้เม็ดละร้อยแปดสิบ ค่ะสีเหลืองไพลนะคะ ตัวนี้สีครามร้อยแปดสิบ สีแดงร้อยแปดสิบ อันนี้รับสิบเม็ดยังไม่เอาสักทีเงินก็จ่ายไว้แล้วนะคะติดป้ายไว้ สีแดงข้างล่างนะคะร้อยแปดสิบค่ะ อันนี้มาแบ่งปันผ้าเม็ดโดยเฉพาะเลยนะคะ ตัวนี้ก็ร้อยแปดสิบนะคะ ลายสายฝนนะคะของจริงสวยมากนะคะ สีแดงคลั่งแล้วก็สีทอง สีแดงคลั่งแล้วก็สีทองนะคะสวยมากของจริงค่ะ ตัวนี้สีครามร้อยแปดสิบค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ตัวนี้สีเหลืองสายฝนร้อยแปดสิบบาทค่ะ สีเหลืองดอกคูณมาเมื่อวานนี้ ทั้งหมดทั้งมวลมีแค่สี่เม็ดเท่านั้นเองนะ เอฟ เลยนะคะถ้าไม่ เอฟ หมดลดได้ของดีนะคะ ร้อยแปดสิบนะร้อยแปดสิบสีเหลืองดอกคูณค่ะร้อยแปดสิบบาทค่ะ ต่อมาสีครามตัวนี้ร้อยห้าสิบนะคะเคยยกแล้ว ร้อยห้าสิบสวยงามมากเป็นฝ้ายเขียนมือ ตัวนี้มีนิดเดียวมีไม่ถึงเม็ด มีเม็ดเดียวค่ะตัวนี้ ขายให้ร้อยเดียวนะคะตัดเสื้อได้หนึ่งตัว ตัดเสื้อได้หนึ่งตัวขายร้อยเดียว ตัวนี้ร้อยแปดสิบสวยมากสวยมากเลยร้อยแปดสิบบาทค่ะ อันนี้ยังโปรโมชั่นท่านอยู่นะคะสองสองร้อย ตกเม็ดละร้อยเองนะคะตกเม็ดละร้อย ตัวนี้ดักแด้อย่างดีมาใหม่นะคะมีไม่เยอะค่ะตัวนี้ ตัวนี้มีไม่เยอะนะคะเม็ดละร้อยแปดสิบ มีมาแค่สี่สี่มีหกเม็ด ไม่หลังเอฟไปแล้วสองเม็ดเมื่อวานนี้นะคะ สวยมากนะเป็นผ้าดักแด้อย่างดี เอฟ ซี ท่านก็บอกคุณแม่ขายกผ้าเม็ดให้หนูดูหน่อยหนูอยากไปตัดเสื้อนะ วันนี้ก็จัดให้ท่านแล้วนะคะ ค่ะตัวนี้สีตะกอลายลูกแก้วค่ะเป็นผ้าคามนะคะสีตะกอลายลูกแก้วค่ะเป็นผ้าคาม สีตะกอลายลูกแก้วค่ะเม็ดละสองร้อยห้าสิบค่ะ ตัวนี้ก็สีตะกอลายลูกแก้วค่ะสองร้อยห้าสิบ สีตะกอลายลูกแก้วหมดเลยสีไม้นี่ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้สีทองเหลืองทองสวยสวยค่ะของจริงสวยมาก เม็ดละ ร้อยห้าสิบบาทค่ะตัวนี้ แล้วก็สีครามครามออกดำเลยนะคะ ดูนี่เหมือนสีครามแต่ของจริงออกออกดำนะ ออกครามเข้มมากนะร้อยแปดสิบบาทค่ะ ออกครามเข้มมากร้อยแปดสิบบาท คลิปนี้จะเป็นคลิปผ้าเม็ดนะคะยกผ้าเม็ดโดยเฉพาะเลย มาดูไฮไลท์วันนี้ที่อยากขายนะ ตอนนี้เป็นฝ้ายเขียนมือนะคะ ฝ้ายเขียนมือเส้นใหญ่มีไม่เยอะค่ะแม่หลัง เอฟ ไปแล้วสี่เม็ด เป็นสไลด์ three tone two tone one two three เห็นไหมคะ ขาวจืดเข้ม แต่มันฝ้ายเส้นใหญ่นะฝ้ายฝ้ายเส้นใหญ่หนามากดีมาก เม็ดละสองร้อยห้าสิบกับตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาท สีฟ้าสีฟ้าสวยสวยนะคะ ดักแด้กัดเงากัดลายสาม สามเซตนะคะสีไม่เหมือนกันนะคะสามผืนเนี้ย สีนี้จะเป็นฟ้า สีนี้จะออกฟ้าแมงครับ ตัวนี้จะออกฟ้าเข้มหนึ่งสองสามเม็ดละร้อยแปดสิบสวยมากของจริงที่สวยมากเงาแวบเลย ร้อยแปดสิบนะ เอฟ ซี ท่านชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปด ตัวนี้เป็นฝ้ายเขียนแม่หลังก็ เอฟ ไปนะร้อยแปดสิบ ตัวนี้สีบอลเงินค่ะร้อยแปดสิบเหมือนกัน ตัวนี้สีครามร้อยแปดสิบ อันนี้ สายฝนร้อยแปดสิบค่ะ ตัวนี้ร้อยแปดสิบนะสีกวาง ตัวนี้เขาเรียกว่า คุณแม่หลัง เอฟ สีเขียวไปตัวเสื้อทำเป็นสอดรองตัวนี้เอาด้านในตัดกางเกงสวยๆค่ะ เม็ดละร้อยแปดสิบค่ะ สีแดงร้อยแปดสิบแต่สีเทาข้างล่างนะคะ โปรโมชั่นท่านอยู่ค่ะสีเทาข้างล่างเม็ดละร้อยค่ะ ยังเหลืออยู่นะคะสีเทาข้างล่างเม็ดละร้อยบาทนะคะ วันนี้แม่สวยจัดผ้าเม็ดให้ท่านโดย โดยให้ท่านได้ เอฟ แบบจุจุใจเลยนะคะ ชอบพื้นไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครนะคะ กราบขอบพระคุณและกราบสวัสดีค่ะวันนี้คุณแม่อยู่ร้าน เอฟ ได้เลยนะคะทุกคนที่ เอฟ แล้วคุณแม่คิดเงินให้โอนเงินเลยแม่จะได้ส่งให้วันนี้เลยนะคะกราบขอบพระคุณและกราบสวัสดีค่ะ